แต่การรดน้ำอย่าอัดเต็มที่นะครับอย่าอัดเต็มที่หมายถึงการให้น้ำให้เยอะได้นะครับเคยลดครึ่งชั่วโมงสามารถลด40นาที
อืม อืม อ๋อ
50นาทีได้เลย
อ๋อครับ
แต่ว่าตีอย่าตีเกินไปให้ตีเฉพาะในทรงพุ่มแต่ให้นานได้นะครับเคย30เนี่ยให้สูงสุดถึงครึ่งชั่วโมงได้เลยนะครับอีกเท่าตัวได้เลย
อ๋อ ครับผม อืม
แต่ขออย่างเดียวอย่าตีน้ำเกินไป
อยากเกินไปพอ
อย่าเกินไปให้ตีเสมอทรงพุ่มแล้วตีให้เยอะได้ครับ
อ๋อ อ๋อ
น้องก้องถามดีเลยพ่อก็ลืมพูดครับ
โอเคครับผมแล้วก็
ทำเท่านี้ครับ
ทำนี้เลย
ครับ
นะครับผมก็ดอกก็มีการพัฒนาเป็นปกติแล้ว
ครับ
มันจะมีปัญหาช่วงหนึ่งครับพ่อ คือทุกช่วงของระยะดอกเนี่ยโดนฝนได้หมดเลยแต่ว่า
ได้หมดเลย
ไอ้ช่วงดอกบานนะพ่อ
ครับ
ดอกบานเป็นช่วงดอกช่วงเดียวที่แบบไม่สามารถโดนฝนได้เพราะว่าถ้าโดนฝนช่วงนั้นเนี่ยการติดลูกก็จะน้อย
ครับ
ปัญหานี้เนี่ยเกิดทุกปีแล้วเกิดทุกๆปีเลยปีนี้มีอะไรแนะนำบ้างไหมที่แบบว่า
ครับ คือ
คนที่เกิด
ครับน้องก้องอย่างนี้นะลูกนะคือเราสามารถลดการสูญเสียได้นะลูกนะแต่มันอาจจะไม่เต็มที่
ครับ อืม